คุณผู้ชมข่าวต่อไปเป็นข่าวของหนุ่มอีกหนึ่งหนุ่ม
ใครคะ
ที่ตอนนี้เนี่ยงานเขาเริ่มกลับมาเยอะแยะมากมายเลยก็คือคุณปังปอนนั่นเองนะคะ บอกว่ามีหนังถึงสองเรื่องด้วยกัน แล้วก็ถามไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของอีกหนึ่งกิจกรรมที่ชอบก็คือการแข่งรถอ่านะคะอาจจะเป็นอะไรยังไงนะคะ
อ๋อ
ไปฟังจากคุณปังปอนค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเยอะแล้วครับผม ก็มีทั้งหนังมีทั้งซีรีส์ครับตอนนี้ก็มีหนังตอนนี้มีหนังอยู่สองเรื่องครับผม แล้วก็มีละครเรื่องหนึ่งแล้วก็ซีรีส์เรื่องหนึ่งครับผม แล้วก็จะมีแข่งรถของโตโยต้าอีก ก็สนามหน้าครับผมที่ภูเก็ตครับวันที่ สามถึงห้า ธันวาคมครับ เป็นสนาม street circuit เหมือนเดิมเหมือนเชียงใหม่ เอาจริงๆคือทำงานนะไม่มีโอกาสได้ซ้อมเลยโอกาสซ้อมคือน้อยมาก แต่ว่าเราก็แบบอาศัยทำการบ้านกับตัวเราเองทำให้เราแบบ กดดันให้น้อยที่สุดตอนเราอยู่สนามอะไรเงี้ยมันก็มันก็คือพื้นถนนปกติอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องจำทาง เราต้องจำลายของสนามให้ได้อะไรเงี้ยครับสำหรับตอนนี้ก็คงจะแบบขึ้นโพเดียมให้ได้ เพราะว่าเราคงไม่หวังถึงนะแบบเราต้องเป็นแชมป์หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้ตัวเองดีอยู่ว่าพอโอกาสซ้อมเราน้อย แล้วเราเป็นมือใหม่ เรามาจากนักแสดงเราไม่ได้มาจากนักแข่งอะเราไม่มีทางที่เราจะสู้เขาได้ นอกจากเราเอาเวลาไปซ้อมอะไรเงี้ยเขาก็เพิ่งขับมาปีนึงไงสิ่งที่เขาพูดก็ซ้อมเยอะๆนะ <laughs> ซ้อมเยอะๆนะ แต่ก็รู้กันอยู่แล้วว่าโอ้โหต่างคนต่างทำงานโอกาสซ้อมที่จะแบบ match กันมันก็ยากอยู่แล้วครับจริงๆ เรื่องความ safe เนี่ยส่วนตัวผมอยากบอกว่ามันไม่มีความน่ากลัวเลยนะในเวลาแข่งอะไรเงี้ยเพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะชุดหรือจะรถเนี่ยมันค่อนข้าง safe ได้แบบจริง ๆ เลยแหละ ชุดทุกอย่างที่เราใส่ชุดหนาๆหลายๆชั้นที่ใส่เพราะว่ามันกันไฟได้จริง ๆ อย่างน้อยคือในเวลาเกือบนาทีที่ไฟไหม้ตัวเราอยู่ เราสามารถเดินออกมาได้เลยที่มันยังไม่ไหม้ตัวเรา เพราะฉะนั้นเรามีเวลาที่เราจะเอาตัวรอดอยู่ หรือแม้แต่รถเองก็จะมี roll bar หรือคือทุกอย่างมันมีความปลอดภัยอยู่แล้วครับ
อ่ะก็มีในส่วนของหนังหนึ่งเรื่องแล้วก็ซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่ชอบมากๆคือการแข่งรถนะคะ
อืม
โดยใช้ความเร็วนั่นเองนะคะบอกว่าต้องขึ้นโพเดียมให้ได้เลย แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่าซ้อมไม่ได้ค่อยได้เยอะไง
อืม
งานก็เริ่มมาแล้วแต่ก็คงเต็มที่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เขาแล้วคอยติดตามไปแล้วกันนะคะ ทั้งเรื่องของงานละครนะคะแล้วก็การแข่งรถด้วย
จ้ะ ภาพยนตร์ละครซีรีส์โอ้แน่นนะ
โอ้แน่นเนืองไปหมดเลย
เออไม่ธรรมดานะคะอ่ะติดตามด้วยละกันคุณผู้ชม